สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของชาวพิจิกที่เป็นคนมีคนรักแล้ว มีคู่แล้วนะคะ มีแฟนเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยเป็นการดูดวงให้กับลัคนา ดังนั้นก่อนที่จะดูคลิปนี้ขอให้คุณไปผูกดวงก่อนนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณอาจจะเกิดในช่วงวัน เอ่อ ที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม แต่ถ้าคุณไม่ได้เกิดในช่วงเช้า ในช่วงเวลาที่หลังพระ พระอาทิตย์ขึ้นไม่นานเนี่ย คุณอาจจะไม่ใช่ชาวลัคนาพิจิกก็ได้นะคะ ขอให้ไปผูกดวง ซึ่งการผูกดวงคุณจำเป็นจะต้องมีข้อมูลครบถ้วนนะคะ ทั้งวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็จังหวัดเกิด ถ้ามีข้อมูลทั้งหมดนี้ครบนะ แล้วก็อยากจะผูกดวงนะคะ สามารถที่จะดูตัวอย่างการผูกดวงด้วยตัวเองได้นะคะ โดยการที่คลิกไปที่ใต้คลิปนี้ เกดทำตัวอย่างวิธีการผูกดวงเอาไว้ให้แล้ว ลองทำตามกันดูนะคะ คุณจะได้ทราบลัคนาของตัวเอง ถ้าใช่พิจิกก็ดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะคะ ถ้าเป็นลัคนาอื่นก็ไปลองดูคลิปอื่นกัน เพราะเกดทำให้ทั้งลัคนาดวงลัคนาก็ดวงหนึ่ง ดวงของราศีก็อีกดวงหนึ่ง แยกกันไปเลยนะคะ ลองดูท่านที่ทราบทั้งสองอย่างสามารถดูได้ทั้งสองคลิป แล้วก็นำมาประมวลนะคะ บางทีจะมีท่านที่มาถามว่าอันไหนแม่นกว่ากัน คือหมอดูก็จะไม่ทราบหรอกค่ะ คนที่จะทราบได้ว่าอันไหนแม่นกว่ากันก็คือเจ้าตัว เจ้าชะตาเอง เมื่อคุณดูแล้วคุณก็ชีวิตของคุณคุณก็จะทราบว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างตามที่หมอดูพูดหรือมันไม่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นลองดูทั้งสองคลิปแล้วเอาไปเทียบกันดูนะคะ ว่าอันไหนจะแม่นกว่ากันค่ะ สำหรับ เอ่อ ดวงนี้นะคะ คลิปนี้นะเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัว หรือว่าอยากจะเรียนทำนายไพ่ยิปซี เกตรับดูรับสอนผ่าน เอ่อ โดยมีค่าครูนะคะ สนใจสามารถที่จะเช็คค่าครูและรายละเอียดทั้งหมดได้ โดยการคลิกไปที่ใต้คลิปนี้ มีลิงก์ที่แปะรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ให้แล้ว เมื่ออ่านรายละเอียดทั้งหมดครบถ้วนแล้ว สนใจอยากจะมาดูดวงกัน หรือว่าเรียนทำนายไพ่กัน ก็ค่อยทักไลน์มานะคะ ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะ เริ่มต้นที่คำทำนายกันเลยนะคะ สำหรับเดือนนี้ต้องขอบอกว่าชาวพิจิก อืม มันเป็นความรักที่ต้องใช้คำว่ารักทรหดนะคะ คือเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยๆนะ ที่ผ่านมาก็คือต้องแบกรับความภาระความ ความรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ แต่ก็ยังอยากที่จะแบกมันต่อไปอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นะคะ โดยไพ่สอง สองดาบแบบนี้ อันนี้คือเหนื่อยๆกับความสัมพันธ์ สิบไม้เท้านะ ไพ่สองดาบแบบนี้มันมองว่าบางทีความสัมพันธ์มันไม่ดีหรอก มันไม่ได้ดีหรอก แต่มันก็ยังอยากที่จะไปต่อ หรืออีกในแบบนึงก็คือมันไม่ได้มีความ ความรักแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ มันก็จำเป็นจะต้องไปต่อด้วยเหตุผลกลไกอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของเวรกรรม เพราะมีไพ่เวรกรรมขึ้น มีโอกาสที่ความรักของคุณเนี่ยกับคนนี้เนี่ยมัน มันเคยเป็นคู่บุญคู่กรรมกันมา ช่วงเวลาที่มีความสุขก็เป็นช่วงเวลาที่ผลบุญมัน มัน มันสนอง ช่วงเวลาที่มีความทุกข์ก็เป็นช่วงเวลาที่ผลกรรมมันสนองนะคะ ชาวพิจิกคุณจะ อาจจะต้อง เอ่อ ต้องปรับตัวปรับใจอะไรบางอย่างนิดนึง ด้วยความที่ ถ้าคุณฟังจากหมอดูในหลายๆเจ้า บางทีเขาจะชอบพูดว่าชาวกัน พิจิก มีน เป็นชาวผู้บุคคลที่อาภัพคู่ อาภัพคู่ไม่ได้แปลว่าไม่มีคู่นะคะ แต่อาภัพคู่เป็นคนที่เหมือนประมาณว่าถึงมีคู่ก็หาความสุขได้ยาก ตรงนี้คุณอาจจะต้องไปมองลองมองดูว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากคู่ของคุณไม่ดี หรือมันเกิดจากความคาดหวังอะไรบางอย่างของตัวคุณเองหรือเปล่า เพราะจากหน้าไพ่นี้นะคะ มันมองดูว่าตัวคุณเนี่ยมีความหวัง มีความฝันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เอาไว้ค่อนข้างจะสวยหรู แต่ตอนนี้มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะ มันก็มีความเครียดในความสัมพันธ์ ตัวคนรักของคุณก็ดูว่า จริงๆเขาก็ดูว่าเขาก็ลงทุนลงแรงกับคุณมานะ คือเหมือนว่าลงทุนลงแรงไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องเงินนะ แต่เหมือนเขาใช้เวลากับคุณมา มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้เขาดูนิ่งๆเฉยๆแหละ เหมือนใจเขาก็เริ่มคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะไปต่อได้ไหม หรือไม่ได้ยังไงดีนะคะ ใจเขาก็เริ่มเหมือน เหมือน มันไม่ได้คิดถึงอนาคตมากแล้ว อยู่กับปัจจุบันไปก่อน เพราะว่ามองอนาคตยังไม่ค่อยเห็น มันก็เป็นความรักที่ต้องใช้ความทรหดอดทรหดอดทนกันเลยทีเดียวล่ะ ด้วยความที่ก็มีไพ่แฮงแมนเข้ามาแบบนี้นะคะ และยังเจอไพ่สามดาบอีก ดังนั้นในช่วงเดือนนี้ต้องประคับประคองความสัมพันธ์ค่อนข้างมาก ค่อนข้างจะเปราะบางมากนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ แต่ถามว่าความรักที่คุณมีให้เขายังมีอยู่ไหม มีค่ะ โดยภาพไพ่ของอัศวินถือถ้วยแบบนี้ยังมีความรักให้กับเขาอยู่นะ แล้วก็ยังอยากมีกันและกัน ต่อไป เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์มันดู มัน มันดูไปคนละทิศละทางอะ ด้วยไพ่ราชินีถือไม้เท้าแบบเนี้ยนะคะ เป็นไพ่ของการที่มันยังอยากมีกันและกันอยู่นะ แต่การที่จะดำเนินความสัมพันธ์เนี่ย มันคือคุณก็อยากจะให้มันเป็นในแบบเนี้ย แล้วคุณอยากจะดูแลเขา หรืออยากจะ สมมติว่าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเงี้ย คุณอยากจะดำเนิน คุณอยากจะดูแลครอบครัวแบบเนี้ย ในขณะที่เขาก็อยากให้คุณทำอีกแบบ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันอาจจะสมมุติในกรณีที่เคยเจอนะ ขอยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าคุณหารายได้ได้เท่านี้ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเพียงพอแล้ว อ่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่าบ้านเราอยู่กันอย่างพอเพียงนะ มันจะพอ แต่คู่ของคุณเขาก็อาจจะคิดว่าไม่อะ คือมันควรจะต้องได้ดีกว่านี้ คุณมีความ ความสามารถที่จะทำมันได้ดีกว่านี้ คุณน่าจะทำมันได้ดีกว่านี้ คุณน่าจะก้าวหน้าได้ดีกว่านี้ น่าจะหาเงินเข้าครอบครัวได้ดีกว่านี้ เอ่อ คือทั้ง ทั้งสอง ทั้งสองคนเนี่ยมองดีทั้งคู่ คือคิดว่า อ่ะ คนนึงก็อยู่อย่างพอเพียงมีความสุขเท่านี้ อีกคนนึงก็เฮ้ย ครอบครัวมันจะต้องพัฒนาขึ้น มันจะต้องยกระดับพื้นฐานชีวิตให้ดีขึ้น อ่ะ เขาก็มีความคิดอย่างนี้ แล้วทั้งคู่ก็มีความคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดมันถูก ดังนั้นมันก็เลยเหนื่อยในการ คือทัศนคติอะไรบางอย่างมัน มันไม่ตรงกันนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์บางทีมันเหนื่อย แล้วมันไปต่อได้แบบเหนื่อยๆอ่ะ ก็ต้องอดทนนะคะ แต่ก็ดูเป็นภาพไพ่ของการที่มันมีความหวังนะ เพราะว่าด้วยไพ่แฮงแมนเนี่ยบอกว่ามันยังก็มี มี ทรมาน อดทนทรมานด้วยความหวังว่าต่อไปมันจะดีขึ้นนะคะ บางทีคุณก็อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณเลือกเขาแล้ว เลือกกันและกันมาแล้ว แล้วก็มีความรักด้วยนะ แต่วันเนี้ยเขาอาจจะมีทัศนคติอะไรที่ต่างไปจากเดิม หรือต่างไปจากที่คุณเคยวาดเคยฝันเอาไว้ หรือแม้แต่ตัวคุณเองก็เถอะที่คุณเคยวาดฝันเอาไว้ แต่วันนี้ชีวิตความฝัน ความฝันความหวังในเรื่องราวของชีวิตคู่มันไม่ได้เป็นไปในอย่างที่คุณต้องการ คุณก็ต้องอดทน แล้วคุณก็หวังว่าต่อไปมันน่าจะดีขึ้น อันนี้เป็นเรื่องราวความรักในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นแล้วก็ตึงๆใส่กันหน่อยนะคะ เอ่อ ระมัดระวังในเรื่องของการที่บางทีอาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่ได้ดูใหญ่โตอะไร แต่ว่าก็มีโอกาสอะที่จะมีปากเสียงคุยกันไม่ค่อยลงลงตัวลงรอย แล้วก็ยังจะต้องอดทนมากกับความสัมพันธ์ที่มันอึนๆมึนๆซึนๆอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นภาพรวมเดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่รักคนรักนะคะ คู่ครองเป็นชาวธาตุต่างๆ เขาคิดอย่างไร มีความรู้สึกกับเราอย่างไร ยังรักเราอยู่ไหม แล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เริ่มต้นกันที่ธาตุดินก่อน กรกฎ เอ้ย ขอโทษค่ะ ธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกร ความรู้สึกของเขาได้ไพ่ The Emperor แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ได้ไพ่ หก เอ่อ ไม้เท้านะคะ ก็เขามองว่าความรักมันไม่หวือหวา แต่มันคือความรับผิดชอบ แล้วก็เขาค่อนข้างจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอยู่เหมือนกันนะ เขาค่อนข้างที่จะหนักแน่น มั่นคง เปลี่ยนแปลงได้ยาก คือเขาก็มั่นคงกับคุณแหละ ด้วยความเป็นชาวธาตุดินก็มีความมั่นคงอยู่ แต่ชาวธาตุดินอีกเช่นเดียวกันที่เป็นการ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงได้ยาก ดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้ความฝันความหวังของเขาเอ้ย ความฝันความหวังของคุณ ว่าคนรักของคุณต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ตามที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้แบบเนี้ย บางทีเขาไม่ได้เป็นตามที่คุณต้องการ และเขาก็จะไม่เปลี่ยนด้วยนะคะ แต่เขาก็ยังมีความมั่นคงให้กับคุณอยู่ แต่เขาอยากจะดำเนินความรักความสัมพันธ์ไปในแบบที่เขาต้องการให้เป็นนะ ไม่ใช่ไปในแบบที่จะต้องตามใจคุณ แต่บทสรุปความสัมพันธ์ยังถือว่าดีนะคะ ด้วยไพ่หกไม้เท้ายังมองว่าก็ยังดำเนินกันไปได้แบบชิลๆนั่นแหละ อาจจะมีปากเสียงกันบ้างจุกจิกจุกจิกเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็เผลอๆคุณก็อาจจะชินแล้วด้วยกับปากเสียงตรงนี้นะคะ ก็ยังดูว่าก็จะไปกันได้แบบเรื่อยๆ ต่อมาเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็คือลัคนาราศีเดียว เอ้ยขอโทษค่ะ ก็คือธาตุเดียวกับคุณนะ ความรู้สึกของเขาก็ค่อนข้างเหนื่อยด้วยไพ่สิบไม้เท้า แต่จริงๆมันก็เหนื่อยกันมาทั้งคู่นั่นแหละ เพราะว่าหน้าไพ่หลักก็ขึ้นสิบไม้เท้า บทสรุป เอ่อ ความสัมพันธ์นะคะ ขึ้นมาเหมือนกับหน้าไพ่หลักเลย คือ เจ็ด เอ่อ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเหรียญนะคะ ซึ่งเจ็ดเหรียญก็คือความสัมพันธ์ก็ไปได้แบบนิ่งๆเรื่อยๆนะคะ เคยทำอะไรกันมาก็ทำกันต่อไป ความสัมพันธ์ไม่มีการพัฒนาอะไรใดๆทั้งสิ้น อยู่ในจุดที่กำลังพิจารณา กำลังมองดูว่ามันจะไปต่อได้ไหมนะคะ แต่ว่าจะ จะไม่ไปต่อก็คงยังไม่ได้ตัดสินใจตอนนี้ เนื่องจากว่าเสียเวลาใช้เวลาลงทุนลงแรงกับความรักความสัมพันธ์กับครอบครัวนี้ไปเยอะ ก็ขอรอดูก่อนว่าสิ่งที่ทุ่มเทให้ไปนั้นนะคะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยมันจะออกดอกออกผลที่ดีหรือไม่ หรือว่าถ้ามันจะแย่เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในช่วง เวลาถัดๆไปว่าจะจะตัดสินใจอย่างไร ตรงนี้ก็อยู่เรื่อยๆนิ่งๆอื่นๆกันไปก่อน ต่อมาเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณยังถือว่าดีนะ ด้วยไพ่หกถ้วยแบบนี้นะคะ ยังมีความรู้สึก เอื้อเอ็นดูคุณอยู่ รู้สึกอบอุ่นอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่บางครั้งก็นึกไปถึงอดีตนะคะ พยายามที่จะใช้อดีตความหลังที่เคยหวานชื่นกันตอนช่วงแรกๆที่คบหากัน ในการที่จะประคับประคองในการที่จะหล่อเลี้ยงหัวใจ เพราะว่าในช่วงเวลาปัจจุบันมันค่อนข้างจะขรุขระ แต่มันมีเคยมีช่วงเวลาดีๆก็พยายามจะนึกถึงตรงนั้นเอาไว้ จะได้ทำให้จิตใจมันชุ่มชื้นขึ้น หรือว่าถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วมีลูกนะคะ ตรงนี้เขาจะนึกถึงลูกเป็นหลัก แล้วเขาก็จะมองว่ามันเป็นครอบครัวกันน่ะ ยังไงมันก็ต้องประคับประคอง แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วด้วย ยังไงซะก็ต้องอยู่กันเพื่อลูก อยู่กันทำตามหน้าที่เพื่อลูก แต่ความสัมพันธ์ได้ไพ่ห้าเหรียญ ดังนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเติมเต็มให้แก่กันไม่ได้ คือรู้ว่ามันมีความรักอยู่เนี่ย อยู่ในรูปแบบของการเป็นครอบครัวกัน อยู่ในรูปแบบของการเป็นแฟนกัน แต่ว่ามันยังอ้างว้างเลยในจิตใจนะคะ คือเขาก็เป็นอย่างที่เราต้องการไม่ได้ เราก็เป็นอย่างที่เขาต้องการไม่ได้ ก็ค่อนข้างที่จะโหยหาความรักทั้งๆที่ยังถือว่ายังมีกันและกันอยู่นะ และสุดท้ายนะคะ เป็นพาเป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ความรู้สึกของเขาได้ไพ่อัศวินถือดาบ และบทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่ The Devil คนนี้นะคะ ด้วยความเป็นธาตุไฟด้วย แล้วก็ได้เจอกับไพ่ธาตุลมมา ด้วยไพ่อัศวินถือดาบ ดาบคือธาตุลม เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนบุกตะลุย และเป็นคน เป็นคนที่พยายามอยากจะแก้ปัญหา โอเค เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนี้ แต่ในช่วงเนี้ยเขาอยากจะแก้ปัญหา แล้วอยากจะลุย เขารู้สึกว่ามันคาราคาซัง แล้วเขาเบื่อนะ แล้วก็จริงๆมันเป็น มันเป็นปกนิสัยปกติของคนธาตุไฟอยู่แล้ว ที่อะไรคาราคาซังเนี่ยไม่ปล่อยปัญหาไว้คาราคาซังเขาไม่ชอบนะ เขาชอบที่จะลุยแล้วก็แก้มันไป จะแก้ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง อาจจะแก้แบบใจเร็วด่วนได้ไปสักหน่อยในรูปแบบของชาวธาตุไฟนะคะ ที่ทำอะไรก็รวดเร็ว แต่ว่า เอ่อ ตรงนี้นะก็มองว่า ถ้ามันแก้ไม่ได้บางทีเขาอาจที่จะเริ่มมองหาหนทางใหม่ๆนะ ด้วยความที่มันมีไพ่จบเป็นไพ่เดวิลนะคะ แล้วก็ไพ่จบของของคุณยังเจอไพ่สาม เอ้ย ไพ่จบของหน้าไพ่หลักยังเจอไพ่สามดาบอีก <coughs> ดังนั้นมีโอกาสในเรื่องราวของรักซ้อนเกิดขึ้นได้สำหรับคู่นี้ ถ้าแก้ปัญหากันไม่ได้ลงตัวกันไม่ได้นะคะ มีโอกาสที่เขาอาจจะหันไปหาคนอื่น หรือคุณก็ด้วยนะ คุณก็ดูมีโอกาสนะ ด้วยไพ่ของคุณนี่ ตัวคุณก็มีเสน่ห์นะคะ ในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้พบปะผู้คนเยอะ คุณอาจจะได้เจอใคร แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า หันไปหาคนนั้นดีกว่า เพราะว่ากับคนนี้กับตัวเมนของคุณคนนี้ <coughs> ดูค่อนข้างที่จะ กระท่อนกระแท่นแล้วก็อึดอัดนะคะ ดูเครียดๆนะ ก็อาจจะหันไป คนละทิศละทางไปหาอีก อีกคนหนึ่ง ไปหาที่พักใจที่เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ระมัดระวังก็แล้วกัน ถ้ามันจะมีเรื่องราวของรักซ้อนขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันยังเกิดขึ้นไม่ ไม่ได้ ยังไม่ได้เกิดขึ้นก็ให้ระแวดระวังเอาไว้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ เอ่ มองว่ารักซ้อนตรงนี้ค่อนข้างที่จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันยิ่งกระท่อนกระแท่นเข้าไปใหญ่ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวพิจิกผ่านผ่านช่วงเวลาขรุขระนี้ไปให้ได้ ก็ขอให้ โชคดีมีความสุขตลอดทั้งเดือนนะคะ สำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ